เราไปตัดผมเนี่ยอย่าพูดว่า I cut my hair นะครับ I will cut my hair today. I will cut my hair ไม่ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ คือคนปัญญาอ่อนนะครับ หรือคนที่เก่งจริง ๆ นั่งตัดผมตัวเองอย่างเงี้ยครับได้ แต่ผมไม่ใช้นะครับ ต้อง I have my hair cut หรือว่า my hair is cut.
มาเรียนกันต่อในหน้าที่ สิบสี่ นะครับ หนังสือ Smile ห้า นะครับ วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .ห้า ทั่วประเทศนะครับ ที่เป็น workbook นะครับ ที่เป็นแบบฝึกหัด Who is that นะครับ นั่นคือใครนะครับนะ Listen ให้ฟังนะครับ and point แล้วก็ให้ชี้นะครับผม ดังนั้นเมื่อเขาบอกว่าให้ฟังก็ต้องมีคลิปเสียงนะครับ แล้วก็คลิปเสียงนั้นคุณครูก็นำมาเขียนให้แล้วด้วยนะครับนะลองฟังดูครับผม
Practice Book, Unit two, Lesson one. Exercise one. Listen and point.
One. It's half past eight. Two. A family is looking at the timetable. Three. A man is buying a newspaper. Four. There are three people outside the airport. Five. There is a taxi outside the airport.
คลิปเสียงคุณครูนำมาเขียนให้แล้วนะครับ นั่นก็คือประโยคที่หนึ่ง It's half past eight นะครับ ก็คือเวลา ศูนย์แปดจุดสามศูนย์ น เราก็ชี้ลงไปที่นาฬิกานี้นะครับนะแปดครึ่งนะครับเขาบอกให้ฟังแล้วก็ให้ชี้ A family is looking for at the timetable นะครับ มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่งกำลังมอง หรือกำลังดูอยู่ที่ตารางการเดินเครื่องบินนะครับนะตารางการเดิน ตารางของเครื่องบินนะครับนะขาเข้าขาออกนี่ขาเข้านะครับนะ arrival นี่นะครับ ครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับ A man is buying a newspaper นะครับ มีผู้ชายคนหนึ่งกำลังซื้อหนังสือพิมพ์นะครับ นี่นะครับแผนกหนังสือพิมพ์นะครับนะ There are three people outside the airport นะครับ มีคนอยู่สามคนอยู่ด้านนอกสนามบิน ก็น่าจะเป็นภาพนี้นะครับนะนี่มันมีตู้กระจกอยู่นะครับนะอยู่ด้านนอกสนามบิน There is a taxi นะครับ มีรถแท็กซี่อยู่หนึ่งคันนะครับ at the airport outside the airport ก็อยู่ด้านนอกสนามบินเหมือนกันนะครับ นี่เดินออกมาจากสนามบินก็มาเจอรถแท็กซี่นะครับ โอเคนะครับผม ต่อไปข้อที่สองก็บอก look at the picture ให้ดูที่รูปภาพอีกทีหนึ่งนะครับนะ Then นะครับและแล้วให้ complete the sentences นะครับให้ทำประโยคหลายๆประโยคเหล่านี้ให้สมบูรณ์นะครับ Complete แปลว่าทำให้เสร็จให้สมบูรณ์ให้เรียบร้อย sentence นะครับแปลว่าประโยคเติม es อ่าเติม s นะครับแปลว่าหลายประโยค ก็เอาคำเหล่านี้มาเติมนะครับ It's นะครับ half past eight นะครับก็คือแปดโมงสามสิบนาที half แปลว่าครึ่งหรือแปลว่าสามสิบนะครับ past แปลว่าผ่านมาแล้ว eight แปลว่าแปดผ่านเลขแปดมาสามสิบนาทีก็คือแปดโมงครึ่งนั่นเองนะครับ in the morning ในตอนเช้า The people are at the airport. The people แปลว่าผู้คนนะครับ are แปลว่าอยู่นะครับนะ at แปลว่าที่ the airport แปลว่าสนามบิน Two women นะครับ อ่านว่า women นะครับ ไม่อ่านว่า woman นะครับ และไม่ได้อ่านว่า woman นะครับ อ่านว่า women มีผู้หญิงสุภาพสตรีอยู่สองท่านนะครับ are นะครับ ผู้หญิงหรือสุภาพสตรีสองท่าน are reading นะครับ แปลว่ากำลังอ่าน the newspaper นะครับ หนังสือพิมพ์เป็น present continuous tense นะครับ are reading นะครับ เป็นโครงสร้างของ tense นะครับ verb to be บวก verb ing There are นะครับ แปลว่ามีครับ ตามมาด้วยคำนามพหูพจน์ก็คือ three children นะครับ มีเด็กๆสามคนนะครับ อยู่ที่สนามบิน There is นะครับ แปลว่ามีเหมือนกันตามมาด้วยคำนามเอกพจน์นะครับ ก็คือ a taxi มีแท็กซี่อยู่หนึ่งคันนะครับ outside อยู่ด้านนอก the airport สนามบิน และแล้วก็จบหน้าที่ สิบสี่ ครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,